กงานมาอีกแล้วนะคะเลิกงานมาก็เลยแวะมาไลฟ์คุยกัน เมื่อเช้านะคะ มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะคะ อยากให้พิมพ์ทำคอนเทนต์ไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเลิกงานว่างนะก็จะมาไลฟ์เวลาขับรถกลับบ้าน <laughs> นะคะ วันนี้ก็มีหัวข้อประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากที่จะเล่าสู่กันฟังนะหลังจากที่ได้มีโอกาสเข้าไปอ่าน ในห้องหนึ่งนะคะแล้วก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยนะคะว่า หากคุณใจไม่พร้อมนะสำหรับการที่จะยอมรับนะคะอย่าแต่งกับฝรั่งแบบนี้นะคะ เคสนี้พิมพ์ยอมรับนะคะว่าพิมพ์เห็นใจเจ้าของกระทู้นะคะ เขาแต่งงานกับ พ่อม่ายลูกติดพิมพ์ไม่รู้นะว่าเขาแต่งงานกันนานแค่ไหน แล้วทีนี้ก็คือ พ่อม่ายลูกติดคนนี้ เขามีลูกเป็นเด็ก special need นะคะก็คือเป็นเด็กที่แบบว่า มีปัญหานะคะเป็นเด็ก hyper แล้วก็เป็นออทิซึมนะคะ แล้วทีนี้ เขาแต่งงานหลังเขาหย่าร้างกันนะคะ สามีเขาหย่าร้างกับอดีตภรรยานั้นก็คือภรรยานั้นได้สิทธิ์ full custody full custody ก็คือเป็นผู้แบบว่า ดูแล 100% อะไรเงี้ยค่ะดูแล 100% แล้วสามีเขาน่ะ ก็มีหน้าที่เพียงแค่ส่งจ่ายค่า เลี้ยงดูนะคะจ่ายค่าเลี้ยงดูจนเด็กอายุ18ปีนะคะอายุ18ปี แล้วเด็กนะตอนนี้ก็คืออยู่ในอายุ7ปี เท่าที่คุยเท่าที่อ่านในโพสต์นะเขาบอกว่าเด็กอ่ะ เขามีความเป็น special need ค่อนข้างที่จะ พี่ไม่รู้เลเวลนะ เขาบอกเด็กค่อนข้างที่จะแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้แล้วค่อยมีอาการอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะเป็นทั้งออทิซึมแล้วก็ hyper ร่วมกันนะคะแล้วแม่ของเด็กนะคะก็เหมือนกับไม่ชอบเมียใหม่ของพ่อแล้วทีนี้ก็คือเขาก็เหมือนกับว่า พูดในสิ่งที่ไม่ดีก็เหมือนกับปั่นเด็กเข้ามานะคะปั่นเด็กเข้ามา แล้วทีนี้ เด็กก็คือพี่ไม่รู้นะว่า ผู้หญิงคนนี้สาวไทยคนนี้เจอกันกับเด็กคนนี้บ่อยแค่ไหน แต่มันลงเอยที่ว่า แม่ของเด็กนะคะที่เลี้ยงดูบุตรตามสลักหลังการหย่าร้าง full custody นั้น ตีลูกนะคะตีแล้วก็ทำร้ายหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเหมือนกับ คือทนไม่ได้นะคะพิมพ์เข้าใจนะว่าคนที่ดูแลเด็ก special need นี่มันเครียด พิมพ์ขีดเส้นใต้เลยนะว่าเครียด แล้วทีนี้ก็ตีเด็กแล้วพ่อเขาก็รู้สึกเป็นห่วงลูกเขา ซึ่งพี่สาวของอดีตเมียน่ะเป็นคนโทรบอกคนอื่นแล้วก็ให้คนอื่นนั้นโทรมาแจ้งกับสามีของสาวไทยท่านเนี้ย แล้วก็แจ้งกับหน่วยงานของรัฐ แจ้งหน่วยงานของรัฐ แล้วไปไปมาๆนะคะ ก็คือพ่อเด็กนะคะ ก็คือสามีของสาวไทยคนนี้ จะต้องได้เอาลูกน่ะมาเลี้ยง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือ ไม่ค่อยจะ happy นะคะเขาแบบว่าเขาไม่พร้อมที่จะให้เด็กเอาเด็กมา ไม่พร้อมที่จะให้เอาเด็กมา เขามองว่าหากกรณีที่เอาเด็กมาอยู่ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับสามีก็ต้องจบเลิกลากันอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่ง พิมพ์เข้าใจผู้หญิงคนนี้นะ แต่พิมพ์จะบอกนะคะว่า you make your own choice ตั้งแต่แรกนะคะ เพราะคุณแต่งงานกับ พ่อของเขาที่มีลูกเป็นเด็ก special need นะคะ พิมพ์เชื่อนะคะว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แต่งงาน ต่อให้เด็กนั้นมี full custody กับแม่นะคะ แม่เขาได้สิทธิ์เลี้ยงดู 100% full custody แต่คนเรามันไม่รู้อนาคตและเด็ก อยู่ในวัยที่เขายังเด็กอยู่เขาอายุประมาณ7 ปีแค่นั้นนะคะ ซึ่งโอกาสที่เด็กน่ะ จะมาอยู่กับพ่อเขามันก็มี คุณต้องนึกนะคะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เช่นเด็ก แม่ของเขาอาจจะล้มหายตายจากไปเขาอาจจะป่วยหรือว่าอะไรพวกนี้ไป แล้ววันดีคืนดีนะพ่อเด็กยังไงก็จะต้องได้เลี้ยงลูกของเขา แล้วคุณเป็นภรรยาใหม่นะ คุณก็ต้องรับให้ได้ แต่เมื่อแบบว่าเขานะ เขาบอกว่าเขาไม่พร้อม คือง่ายๆนะ choice มันมีแค่2 choice นะคะ choice หนึ่งก็คือหย่า เขาบอกว่าเขาน่ะรักกับสามีเขา เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่คืออีก choice หนึ่งก็คือเลี้ยงเด็ก แต่พี่บอกก่อนนะคะว่า เด็กยังไม่ได้มาอยู่เลยนะคะ เด็กยังไม่ได้เข้ามาอยู่เลย แล้วทีนี้ก็คือการที่แบบว่า ตื่นตระหนกตั้งแต่เด็กยังไม่เข้ามาเนี่ย มันก็เข้าใจนะคะ ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้น เพราะโดยส่วนมากนะพิมจะพูดนะ ตอนที่พิมทำงานกับเด็ก Special Need นะ คุณเชื่อไหมคะว่า เด็ก 95% นะ พ่อแม่เลิกลากัน พ่อแม่เลิกลากัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เครียดแต่ทั้งนี้นะ มันก็แล้วแต่ครอบครัว เพราะหลายๆครอบครัวก็อยู่ด้วยกันได้ที่แบบช่วยกันประคับประคองแล้วก็ดูลูก แต่หลายๆครอบครัวเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ เพราะมันเครียด เพราะเด็กที่เป็นทั้งออทิซึมบางคนน่ะเขาอาจจะเป็นออทิซึมมากอะไรพวกนี้นะคะ แต่พิมจะบอกนะคะว่า เนื่องจากเขายังเด็ก โอกาสที่เขานั้นจะดีขึ้นถามว่ามันดีขึ้นได้ไหม หากเข้ารับการบำบัดนะคะ เข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง หากเด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวก็ต้องไป behavior therapy นะคะ ก็คือ เกี่ยวกับการบำบัดด้านพฤติกรรม เด็กมีออทิซึม hyper นะคะ ก็ต้องทั้ง เรียกว่าอะไรนะ occupational ที่พิมพ์มาบำบัดอยู่พิมพ์ก็ทำนะคะ ซึ่งหากเด็กเข้าสู่กระบวนการของการบำบัดได้รับการดูแล ที่ดีมากขึ้นนะ พิมพ์เชื่อนะคะว่าโอกาสที่เขานั้นจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ มันก็มี เพราะเด็กยังเด็กเขาเพียงแค่อายุแค่7ขวบแค่นั้น ดังนั้นพิมอยากจะบอกนะคะว่าหากกรณีที่คนของคุณหรือว่าผู้ชายของคุณอะไรพวกนี้นะ เขามี ลูกที่เป็น special need น่ะ ให้คุณถามตัวของคุณเองเลย ว่าคุณพร้อมที่จะใจพร้อมไหม หากใจไม่พร้อมอย่าแต่งอย่าเลือก เพราะอย่างที่พิมพ์บอกว่าต่อให้ พ่อของเขาไม่ได้เป็น full custody นะ แต่คุณก็ไม่รู้อนาคต แม่อาจจะล้มหายตายจากไป อาจจะเป็น long term disability หรือว่าอะไรพวกนี้นะ แล้วโอกาสที่คุณนั้นจะมาเลี้ยงดูเด็กมันก็มีสูง ดังนั้นหากคิดว่าตัวเองรับไม่ได้ ไม่พร้อมที่จะดิวแล้วก็อย่าเลือกตั้งแต่แรก อย่าเลือกตั้งแต่แรกนะคะ เพื่อตัดปัญหาไปเลย พิมพ์ก็เห็นนะ พิมพ์ก็เห็นใจเขา มันก็คงจะเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แต่ก็คือก็ต้องให้โอกาสเด็กอะ ต้องให้โอกาสเด็กดูนะคะว่า เขามาอยู่กับคุณแล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่า คุณจะทนได้ไหม คุณจะรับมือได้ไหมอะไรต่างๆพวกนี้ เพราะว่าอยู่กับแม่เขาแม่เขาก็ตีไง แม่เขาก็ตีแล้วก็เขาทำร้ายแล้วมาอยู่กับพ่อ แม่ใหม่ก็ไม่รับอะไรเงี้ย เด็กนะ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กนะคะ น่าสงสารที่สุดคือเด็กเลย เขาแบบว่าไม่มีใครอ่ะ ไม่มีใคร อยู่กับแม่ก็ไม่ได้ ถูกแม่ทำร้ายมันจะมาอยู่กับพ่อ พ่อรับนะ แต่ว่าแม่ใหม่ไม่รับนะคะ แม่ใหม่บอกว่าไม่พร้อมที่จะเลี้ยงนู่นนี่นั่น A B C นะคะ คนที่น่าสงสารคือเด็ก เด็กเลยล่ะ พิมพ์ฟังแล้วก็แบบ มันก็ยากที่จะพูดนะคะ แต่ก็คือเมื่อคุณเขาเรียกว่าอะไร love me love my dog ใช่ไหมนะคะ เมื่อคุณเลือกที่จะ แต่งกับพ่อเขา คุณก็ต้องรักลูกเขาอะนะคะ อันนี้ก็คือมันก็เป็นแบบนั้น ก็คิดง่ายๆว่าหากวันหนึ่งที่คุณอยู่ในสถานการณ์เป็นพ่อเขาเนี่ย คุณจะทำยังไงนะคะ เพราะหากกรณีที่คุณคิดว่าคุณ มีทางเลือก you make your own choice นะคะ เราก็ make ตัดสินใจทางเลือกเราตั้งแต่แรกนะคะ ที่จะไม่ เข้าไปยุ่งกับ ไม่เลือกพ่อของเด็กตั้งแต่แรกเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็น choice ที่แบบว่า clear cut มากนะคะ ไม่เลือกคนที่มีลูกอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ตัด choice เราไปได้เยอะเหมือนกันนะ ก็อยากที่จะเล่าสู่กันฟังแต่พิมพ์บอกก่อนนะคะว่า ถามว่าเด็กจะดีขึ้นไหม หากอาการรุนแรงนะคะ เขาก็จะให้กินยา เขาก็จะคือเด็กปกติมันหากเป็นเด็ก hyper นะ ADHD นะต้องได้กินยาอยู่แล้ว ออทิซึมเนี่ยอาจจะเป็นการบำบัดนะคะ หากพฤติกรรมไม่ดีก็เป็นการบำบัดในด้านพฤติกรรม พิมพ์เชื่อว่าที่เด็กก้าวร้าวหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะได้รับผลอิทธิพลจากแม่ของเขา เพราะแม่เขาตีไง เพราะแม่ตีพอแม่ตีแล้วเหมือนเด็กก็ซึมซับแล้วก็รับความรุนแรงมา มันก็เลยทำให้เด็กนั้นน่ะเขามีพฤติกรรมที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ารักอะไรพวกนี้นะคะ การเลี้ยงดูมันมีส่วนไง การมีส่วน มีส่วนมากๆเลย วันนี้รถติดจังเลยนะคะ รถติดมากเลย ไปดูคนไข้นะ ก็ พี่บอกตรงนะคะว่าฝรั่งหรือว่าเนี่ยใน หลายๆคนน่ะ คือ สามในบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมฝรั่งบางคนเขา overweight น้ำหนัก ตัวใหญ่อะไรเงี้ย พิมพ์เข้าใจ วันนี้นี่แหละ คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต เขาจะชอบกินน้ำอัดลมกันมาก นะคะ ชอบน้ำพิมพ์มาเห็นวันนี้พิมพ์ตกใจมากเลยอะแต่พิมพ์ก็ไม่กล้าพูดอะไร คือเรา ไม่สามารถพูดได้ไงนะคะ ก็เลยคิดในใจว่าอู้นี่เป็นสาเหตุหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าคนไข้ของพิมพ์น่ะ overweight มากเลยล่ะ แล้วก็คือ มีแต่น้ำอัดลมอ่ะ เต็มบ้าน <laughs> เต็มบ้านน่า จะดื่มเยอะเลยล่ะ น่าจะดื่มเยอะแล้วก็แบบว่ามีผลทำให้ตัวเองนะน้ำหนักเกิน นะคะ แล้วก็ กินอาหารก็มีผลเช่นกัน อันนี้เขาไม่ใช่ฝรั่งขาวนะ เขาเป็น เม็กซิกันนะคะ เป็นเม็กซิกัน เม็กซิกันนี่ก็จะชอบกินพวกชีส เม็กซิกันนี่มาจากพวกเม็กซิโกนะคะ มาจากแถบ ลาตินอเมริกานะคะ โซนนั้นนะคะ เขามาจากเม็กซิโก ลาติน แล้วกลุ่มนี้เขาจะชอบกินชีสเหมือนกัน ชีสนี่ก็ทำให้เราอ้วนนะ แล้วเขาจะชอบกินพวกไส้กรอก ซึ่งเป็นอาหารที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สำเร็จนะคะ อาหารสำเร็จ พิมเห็นแล้วนะคะ ก็เข้าใจว่าทำไมเขา ตัวอ้วน <laughs> เข้าใจก่อนว่าเขาตัวอ้วน เราก็ไม่กล้าถามมากนะ ถามแค่ว่า คุณเป็นเบาหวานหรือเปล่า ถามเมื่อเช้าเนี่ย คือเราไม่ได้อ่าน document ทั้งหมดของคนไข้ คือเขาไม่ให้ไง เขาไม่ให้ เพราะว่า อย่างเมื่อก่อน อย่างพิมพ์ทำบำบัดนะ ถ้าพิมพ์ทำบำบัดนะ มันจะต้องได้อ่าน document ประวัติของคนไข้ทั้งหมดนะคะ ประวัติของคนไข้ เมื่อตอนที่ทำงานกับเด็ก special need เนี่ย พิมก็จะเห็นทั้งหมดส่วนมาก อย่างที่บอกนะคะ ว่าส่วนมากอะ 95% น่ะ ที่พ่อแม่ต้องเลิกลากันนะ แต่พอมาทำงานเนี้ยนะไม่ได้อ่านนะคะ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้รู้เลยว่า คนไข้น่ะมีจุดกำเนิดมาจากไหนมาแบบว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยรู้ พอจะถามมากก็ถามมากไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า limit การถามมันอยู่ที่ตรงไหนอะไรเงี้ย นะคะ ก็เล่าสู่กันฟัง ขำๆก่อนกลับบ้านวันนี้ ใกล้ถึงบ้านแล้ว วันนี้ขับรถไม่ค่อยติด ก็จะใกล้ถึงอ่ะ ทำแค่ตอนเช้าพอนะคะ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เราต้องไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะคะ ออกไปทำงานแค่แก้เครียดนะคะ อาจจะทำแค่ประมาณ คิดว่าน่าจะทำประมาณเดือนหนึ่งนะคะ จะทำแค่เดือนเดียว ถามว่าทำไมทำแค่นั้นก็คือมันไกล หนึ่งเลยมันไกล แล้วก็สองนะคะ เขาไม่ได้จ่ายแพง อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าพิมพ์ไปทำงานเพื่อที่จะเอาใส่เรซูเม่พิมพ์ให้มันดู เหมือน ทำงานบ้างอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อที่จะดึงงานบำบัดกลับมา เพราะงานบำบัดมันจ่ายหลายเท่าอะค่ะ หลายเท่าตัว แต่เราก็ไม่ได้ทำงานนอกบ้านมาหลายปีแล้วอะ ก็เลยไปทำหน่อยนะคะ ไปทำนิดๆแล้วเรา ก็กลับ ถึงบ้านแล้วนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนวันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ก็อยากให้เป็นคตินะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ full custody อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณนะ พิมจะบอกแค่นั้นอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ full custody เนี่ย นะคะ ผู้ปกครองอยู่นะคะ 100% โอเคนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ขอบคุณค่ะ